ท่านรองเกศทิพย์ ศุภวณิชครับ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และท่านก็เป็นโฆษกสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยครับ จะมาพูดคุยกับเราในประเด็นของการเตรียมความพร้อมนะครับในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับผมอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ เรามีกำหนดการที่จะเปิดเรียนในวันที่เท่าไหร่ครับผมท่าน
สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับผมทราบ
แล้วก็มีมาตรการต่างๆที่เตรียมความพร้อมไว้ด้วยค่ะ
ครับผมทราบว่าในครั้งนี้มั่นใจว่าจะสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้เต็มรูปแบบด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยมีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีน แล้วก็มีการฉีดแล้วอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนบุคลากรด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนสามารถปรับตัวหลายๆอย่างได้แล้ว การจัดการการสอนก็ถึงเวลาที่นักเรียนกับคุณครูต้องมาออนไซต์และเจอกันเพื่อเติมมิติต่างๆค่ะ
ครับ ครับผมท่านครับประเด็นของเด็กที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนล่ะครับ เราจะนำตรงนี้มาเป็นข้อกำหนดไหมครับว่าเขาจะไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นเกณฑ์ในการเปิดปิดโรงเรียน หรือไม่เป็นเกณฑ์ในสิ่งที่นักเรียนจะมาโรงเรียนหรือไม่มาโรงเรียนนะคะเพราะว่าตรงที่เราอยากให้ฉีดเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันตนเอง
ครับ อืม ครับ
และเราก็รณรงค์ให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงวัคซีนได้เต็มที่เพื่อที่จะเกิดความปลอดภัยที่อาการจะลดน้อยลง ตรงนี้คือสิ่งที่เรารณรงค์แต่ไม่เป็นเกณฑ์ค่ะ
อ๋อครับ
เด็กไม่ฉีดก็สามารถมาโรงเรียนได้ค่ะ
ครับผม
ครับ เรียนถามขยายความเพิ่มเติมเรื่องของการเปิดเทอมออนไซต์เนี่ยแปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงเรียนเลยไหมครับ
ตามนโยบายคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนิตเทียนทอง แล้วก็ทางท่านเลขากกทนะคะ ท่านอัมพรพินาสาเนี่ยบอกเลยว่าการเรียนที่ดีที่สุดคือออนไซต์ เพราะฉะนั้นมุ่งหวังให้ทุกโรงเรียนเปิดออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ส่วนการเตรียมความพร้อมต่างๆ ให้ปฏิบัติการอย่างเคร่งครัด แล้วก็ยังห่วงเรื่องการมาโรงเรียนแล้วยังไงต้องปลอดภัย เพราะฉะนั้นต้องเคร่งครัดมาตรการก็เดี๋ยวจะขออนุญาตบอกรายละเอียดว่าสิ่งที่ท่านเน้นย้ำมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับผม
ครับ
ค่ะในเรื่องของ สาม ที หนึ่ง วี เป็นเรื่องของการตัดความเสี่ยงนะคะ เสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งเรารณรงค์ แล้วก็มันอยู่ในสิ่งที่เราต้องปฏิบัติด้วย เอ่อ สาม ที นี่ก็คือ T แรกก็เป็นเรื่องของ Thai Stop COVID Plus นะคะซึ่งอันนี้โรงเรียนต้องมีการประเมิน
ครับ
แล้วก็ประเมินต้องผ่านเป็นสีเขียวเพื่อที่จะเปิดโรงเรียนได้ อันนี้แสดงถึงความพร้อมที่สถานศึกษานั้นสามารถเปิดได้
ครับ
อันที่สองคือ T ที่เราเรียกว่าเป็นไทยเซฟไทย ตัวนี้คือหรือการประเมินอย่างอื่นก็ได้ อันนี้ประเมินเพื่อให้รู้ว่าเรามีความเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำหรือเราอยู่ในกลุ่มไหนนะคะอันนี้ใช้ทั้งบุคลากรครูนักเรียน
ครับ
แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อประเมินตนเอง
ครับ
แล้วจะมีการป้องกันและระวังและใช้มาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ ส่วน T อันที่สามคือ เอ ที เค หรือการเทสนะคะ การเทสเนี่ยคือการคัดกรองให้เหมาะสม นั่นหมายความว่า ทั่วๆไปที่โรงเรียนเนี่ยจะมีการคัดกรองผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิแต่ว่าถ้าเด็กมีอาการหรือมีความเสี่ยงอันนั้นน่ะก็ค่อยไปตรวจ เอ ที เค ไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องตรวจ
อืม
เอ ที เค นะคะแต่ตรวจเฉพาะคนที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงเพื่อให้มั่นใจแล้วก็เพื่อไปนำสู่การรักษาต่อไปนะคะส่วนอันนั้นเป็น
ครับ ครับ
สาม ที ครบแล้วนะคะ
ครับ
V ก็คือเป็นเรื่องของการให้เข้าถึงวัคซีนให้มากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ที่เราทั้งกระทรวงศึกษาธิการ สพฐเองแล้วก็รวมทั้งสาธารณสุขนะคะกรมอนามัยก็ร่วมกันรณรงค์ตรงจุดนี้มากซึ่งเมื่อวานนี้ได้รับทราบข่าวว่าทั้งท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการและท่านรองอธิบดีกรมอนามัยท่านนายแพทย์สราวุธบุญสุขก็ได้อัดคลิปรณรงค์ในเรื่องนี้เพื่อสร้างให้สถานศึกษาปลอดภัยก็คาดว่าคลิปน่าจะออกภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเห็นคลิปที่ช่วยกันในการรณรงค์ตรงจุดนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้องเน้นมาตรการหกหกเจ็ดค่ะ
อืมครับ
ในมาตรการหกหกเจ็ดเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่โรงเรียนทุกโรงเรียนแทบจะท่องได้เลยว่าหกหลักคืออะไรหกเสริมคืออะไรเจ็ดเข้มคืออะไร
ครับผม อืม
นะคะหกหลักเนี่ยเป็นการปฏิบัติอันนี้จะปฏิบัติที่โรงเรียนเมื่อเปิดออนไซต์นะคะนั่นก็คือเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงยังเป็นสองเมตรอยู่นะคะแต่เรื่องสวมหน้ากากเนี่ยต้องสวม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะล้างมือคัดกรองวัดไข้แล้วก็ลดการแออัดแล้วก็ทำความสะอาดอันนี้คือหกหลักถ้าหกเสริมนะคะก็ต้องดูแลตัวเองใช้ช้อนกลางและส่วนตัวทานอาหารปรุงสุกใหม่ลงทะเบียนเข้าออกแล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบและกักกันตัวเองนะคะ
ครับ
เจ็ดเข้มนี่ก็จะเป็นที่เมื่อสักครู่พูดทีแรกอะค่ะเป็น Thai Stop Covid Plus นะคะซึ่งก็ต้องประเมินสถานศึกษาเพื่อให้มีความพร้อมนะคะ
ครับ
อันที่สองก็จะเป็น Small Bubble นะคะอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของอาหารต้องตามหลักสุขาภิบาลแล้วก็หลักโภชนาการอันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมก็ต้องตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็อันที่ห้าที่สำคัญเลยคือต้องมีแผนเผชิญเหตุนะคะและมีการซักซ้อม
ครับ
School Isolation นะคะการทำ School Isolation จะมีการคุยกับทางหน่วยสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วอาจจะเป็นอสมอาจจะเป็นรพสตหรือจะมีส่วนที่มีการช่วยดูแลการทำให้เกิด School Isolation นะคะแล้วก็อันที่หกก็คือการควบคุมการเดินทางหรือ Seal Route นะคะแล้วก็ School Pass อันที่เจ็ดค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเปิดอย่างปลอดภัยต้องเคร่งมาตรการหกหกเจ็ดค่ะ
นะครับส่วนที่จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเปิดเทอมก็คือเรื่องของปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้
ค่ะ
อืม
ของนักเรียนเนี่ยอันนี้เรามีแผนมีมาตรการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคือมันมีสองส่วนนะคะส่วนที่ท่านเล็งเห็นเลยและท่านได้ยินบ่อยๆคือเรื่องของโครงการพาน้องกลับมาเรียน
ครับ
ครับ
ตรงจุดนี้ค่ะคือน้องที่หายไปเลยจากระบบของโรงเรียนนี้แต่จริงๆแล้วไปอยู่อีกระบบของโรงเรียนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะเคลียร์อย่างไรให้เรารู้จริงๆว่าน้องคนไหนที่ไม่ได้กลับเข้ามาสู่ระบบนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ได้มีโครงการพาน้องกลับมาเรียนแล้วก็ร่วมกันของทุกแห่งทุกหน่วยงานนะคะเพื่อช่วยให้เด็กกลับเข้ามาสู่ระบบซึ่งข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยก็รับทราบมาเลยว่ามีนักเรียนเนี่ยที่จะต้องดำเนินการเนี่ยยอดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคนแต่เราติดตามตัวพบตัวแล้วก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน กว่าคน
ครับ
แล้วก็กลับเข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นทั้งสพฐ สอส สช กศน แล้วก็สสส นะคะซึ่งเราจะพบเลยว่าการดำเนินการเนี่ยมันมีขั้นตอนในการทำอยู่แล้วคือเป็นระยะที่นำกลับระยะรักษาระยะพัฒนาแล้วก็ระยะส่งต่ออันนี้คือพอเด็กกลับเข้ามาเราจะรู้แล้วว่าเด็กที่เราจะต้องทำให้ภาวะถดถอยที่หายไปจากระบบเราจะต้องเติมก้อนโตสำหรับเขาแต่ก็ยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้เรียนนะแต่ไม่ได้เจอคุณครูเลยก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่จะต้องเติมอีกแบบหนึ่งแล้วก็เด็กบางคนเอ่อเรียนเรียนอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ต้องปิดโรงเรียนไปทั้งโรงเรียนเลยคือไม่มีความต่อเนื่องก็ต้องเป็นอีกประเภทหนึ่งในการเติมนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเติมให้ตรงจุดเราต้องเติมให้ตรงวัยและเราต้องเติมให้ตรงเรื่องเพราะว่าเด็กที่จะกลับเข้ามาสู่การเรียนปกติจะต้องเรียนทั้งเรื่องปกติและเรียนทั้งเรื่องที่เติมด้วยเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าต้องเตรียมความพร้อมซึ่งขณะนี้นะคะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและท่านเลขาเอกเน้นย้ำเรื่องการเติม
ครับ ครับ
learning loss มากจึงเป็นที่มาว่าทั้งสำนักสนกทั้งสำนักทางสทรซึ่งจะจบเรื่องของ
ครับ
mini hackathon ไปก็เป็นหัวข้อหนึ่งในการที่ทำให้เกิดการ pitching ในเรื่องของ learning loss ของคุณครูที่มา showcase กันนะคะอันนี้ก็จะมีการต่อยอดแล้วก็ทั้งสภาการศึกษาเองก็เช่นกันสภาการศึกษาก็วิเคราะห์ออกมาจึงทำให้สวกหรือสำนักวิชาการของสพฐเนี่ยค่ะต้องนำจุดที่สภาการศึกษาแล้วมาต่อยอดเป็นเรื่องของงานวิจัยที่สรุปว่าผู้เรียนเนี่ยต้องเติมอะไรช่วงวัยไหนอย่างเช่นป
ครับ
หนึ่งถึงป สามเนี่ยค่ะ
ครับ
สิ่งที่ต้องเติมมากที่สุดคือภาษาต่างประเทศ
อืม
แล้วก็วิทยาศาสตร์เพราะว่าเกิดภาวะถดถอยตรงจุดนี้แล้วก็คุณลักษณะที่เด็กเนี่ยไม่กล้าตอบคำถามขาดการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และรวมทั้งสัมพันธภาพการทำงานกับผู้อื่นลดลงอันนี้คือเมื่อเปิดเทอมมาต้องเติมนะคะอันนี้ของป
ครับ
หนึ่งถึงป สามปสี่ถึงป
ครับ
หกก็เช่นกันลักษณะของช่วงชั้นที่หนึ่งกับช่วงชั้นที่สองจะคล้ายกันเพราะยังเป็นเด็กอยู่ส่วนม หนึ่งถึงม สามแล้วก็ม สี่ถึงม หกอันนี้ก็จะขาดในเรื่องของความรู้และการเชื่อมโยงองค์ความรู้แล้วก็เรื่องของเจตคติของต่อการเรียนและวิชาที่เรียนแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องอาศัยทักษะการปฏิบัติแล้วก็สุขภาพจิตด้วยสภาวะทางอารมณ์ด้วยที่เครียดสะสมสิ่งพวกนี้ค่ะเป็นมันเรียกได้ว่าเป็นอินพุตที่สำคัญแต่จะทำอย่างไรที่จะนำทุกอย่างมารวบรวมท่านเลขาก็เลยให้นโยบายว่าเราควรตั้งศูนย์ที่จะรวบรวมประสานงานแล้วก็ส่งต่อข้อมูลไปให้ถึงและรวมทั้งกำกับติดตามว่าเด็กที่ถูกเติมเติมแล้วกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหรือยังตั้งเป้าหมายให้ชัดเลย
ครับ ครับผม ในท้ายนี้ครับท่านรองเลขาธิการจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่กำลังจะได้กลับเข้าสู่การเรียนออนไซต์ในภาคเรียนที่หนึ่งนี้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะอยากให้ ทุกๆท่านเข้าถึงวัคซีนนะคะเพื่อที่จะเป็นเกราะคุ้มกันลูกหลานของท่านและเข้ามาเรียนอย่างปลอดภัยในส่วนเรื่องของการศึกษาทางกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งสพฐเองเนี่ยเน้นย้ำมากเลยว่าทั้งการเรียนที่เกิดปกติบวกกับการเรียนที่เกิดจากภาวะถดถอยไม่ว่าจะเป็นประการใดก็ตามเราพร้อมที่จะเติมทุกจุดประเมินว่าเด็กมีการขาดจุดไหนเติมจุดนั้นเพื่อให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วรวมทั้งยังจะดึงศักยภาพให้เกิดสูงสุดในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับความรู้อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ